กำลังเดินทางเข้าตัวเมืองสะวันนาเขตสะวัสด,ดีและสบายดีท่านูุชมพี่น้องเอฟซีพังไทยและพี่น้องเอฟซีพังลาวพร้อมด้วยพี่น้องทั้งต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าชูซ่องบ่าวบุญพล่าหนาดจแล้วครับสะวันนาเขตคิ้วลดสะวันาวนาเขต คือรถสายถ่านใช่ไหมครับบ้านโพนบ้านโพนเกจการคิวรถสวรรค์พี่น้องรับคิวรถใหญ่สวรรค์นี่สิฝั่งนี้ก็เป็นคิวรถทั้งเมืองโซนบอทั้งขนาเมืองจำพรบอสิเนาะฝั่งนีงก็กเป็นคิวรถแถวถ่า อากาคิวหลดใช่หมคิวหลุดในศาคิวรถดในบ้านละนาบ้านละนาหอยทายใช่ไน้องพีงทางบรรยากาศทือคิวหลใหญ่าช่อหมซอสมเขือบาละนาทางิลดบ้ามลอยซ้าย รถบ้านเฮาสวรรค์นักเทตรถเราหนาดใช่ไหมไม่รถเราหนาดก็ถ่ายต้องรถบ้านเฮาไงโมยอยากไปเมกาบ่เอ้ยรถเราหนาหัวใจกล้องเหรอบอมาเลยแม่ไปเลยมาเรียนเชื่องเลยแม่นี่ บ้านเราหนาเรานาน้องเองพี่เนาเจะคข้องรถเปนไปแล้วมันวิ่งเข้ากล้องแล้วบ้านหัวชายไอ้โต้งบ้านหัวชายเออกแล้วเป็นแลงแถวหัวชายสวัรค์หัวชายอใจันนี้สว,วัรค์เรานาดเน่ยะท่านได้ออกากาศ บรรยากาศที่นนรถสวรรค์นักเขศตลาดใหญ่ตลญ่สวรรค์ตลาดที่รถสวรรค์นักเขศ ทะเลาะตลาดแมนตลาดใหญ่เลยนะตลาดสะวันนาเขตอะไรเนียเ่ย บรรยากาศที่ตลาดข้างนอกใน,นเบิร์ดในสมก่อนจะกลับกรุงเทพมหาคนครจะเป็นตลาดใหญ่สะวัน,นเทพเน,นา,านะนผัดไทยใหญ่ผัดผิดเนาะปิด

ทะเลกันีค okay. รับหอยแคร์แสะวันทะเลดนมากต็ีอาหารทะเลหอยแคคับ okay. ไก่อาล่ะพี่นอก ออกจากตลาดกันเขาเอิญตลาดสดท้ายอาหารนี่น้เดินทางออกจากตลาดสวรรคเทพเน้องทนกระตกลิ้นแน่จะเปือนเป๊ะเลาะอะไร ตลาดสวันนาเขตพาเลาะตลาดสะวันนาเขตนนเนาะ จะเป็นีิยวหลุดคือ้วหลดโดยสารออกจากสวรรค์ตะเกีไปต่างเมืองคเนาะออกไปต่างเมือง sợ vấn là thế Đây, lột được rồi. bạn sẽ con muỗng nào

ท่านละก็เมือ่อบ้านโพนชานเนาะบ้านภูมิน้องตกนางผ่านหมวงไข่บากาศู่ที่ตะวันนะจ๊ะจิ้วหลดเนาะจะออกมาจากตลาดัเป็นรถหมวงไข่ รถไทหน,หน้อรถสกุลว้ไปเบิ่งนก่อนรถมองไข่ไปเนาะรถบ้านเยชุบ้านพันยมอนครน,นาหิ์รถมองไข่มีบรรยากาศที่รถบ้านม่องไข่เนาะเมือนไซพุทอง,ของแข็งสวรรค์เขตเหมือนกำลังจะกลับออกเมื่อมองไข่คล้องผลกัเต็ม ครับผมรบรรยากาศพี่น้องได้บิงได้ชมมาถึงนี่ก็ขอจบคลิปไว้ก่อนถ้าชื่นชอบก็บกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์น้่เด้อพี่น้องเพืแ่อบบจะมีกำลังใจเห็ุคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบ่งได้ชม ใ้าในกระบ,บมียังพี่น้องขอกล่าวคำบาสบ,บายดีและสวัสดี